ทุกคน Castaway จากทุกคนทะเลเห็นไหมนี่ห้องพักของเรานะฮะนี่ห้องเดียวกับคันแล่นป่ะคันแล่นที่เคยมารีวิวฮะ Castaway Resort ที่หลีเป๊ะฝั่งเอ่อจะอยู่ฝั่ง sunrise ถูกไหมจะมีฝั่ง sunset ฝั่งพัทยาจะขึ้นเรือตรงนั้นแล้วก็เห็นไหมเดินลงมาก็เห็นทะเลเลยห้องนอนของเราจะอยู่ตรงนี้ จำได้ว่าเป็นห้องเดียวกับคันแล่นนะถ้าจำไม่ผิดทุกคนเดินไปตรงนี้จริงๆแป๊บเดียวเองแต่ตอนเราลงเรือใช่ไหมฮะเรานั่ง แท็กซี่สามล้อมาแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีทุกคนรู้งี้เดินมาก็ดีทุกคนถูกปะจะได้สำรวจเส้นทาง นะฮะนี่ฮะรีสอร์ทหรูน่ารักมากริมทะเล หาดหลีเป๊ะ sunrise นะฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเพราะเรารู้ได้ไงรู้ไหมนี่พระอาทิตย์จะขึ้นข้างหลังเลยเนี่ยจะตกกำลังจะตกตกหลังห้องของเรารีสอร์ทเขาเลิศมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งแถวแถว reception เพราะว่าตรงนี้ Wi-Fi จะแรงเพราะลมทะเลจะแบบจะได้เห็นทะเลสวยๆนะฮะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วเราต้องแบบใช้เวลาคุ้มค่าหาดสตูลนะฮะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติตะลุเตานะครับทุกคน นี่ฮะ สวยมากใช่ไหม แหมไม่ต้องบอกใช่ไหมฮะทุกคนก็รู้ว่านี่คือความงดงาม ธรรมชาติทะเลทุกคนนี่ฮะ นี่ ผู้สามารถเดินไปได้หมดเลยนะเนี่ยทุกคน อ่ะแผนกล้องทุกคนจะได้เห็นว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะฮะ ดูที่สวยไหมเรือเยอะมาก นี่คือ Castaway ทุกคน นะฮะ นะฮะ สำบรรยากาศรูปเอ่อสำรวจบรรยากาศรอบๆที่พลับพลึงแมลงมุมค่ะทุกคน พลับพลึงนะฮะ ทุกคน ไม่ต้องไปไหนแล้วฮะอยู่ฝั่งนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพักผ่อนเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ Castaway ทุกคน นี่ฮะ ไม่ต้องพอสกล้องเนาะทุกคนจะได้เห็นภาพว่าต่อเนื่องกันยังไงกับความสวยงามว้าวฝรั่งเยอะมากทุกคน นี่ฮะ สวยเนาะ นี่ฮะ จ้ะ นี่ลงทางนี้ได้ด้วยทุกคน นี่ อันนี้คือเพิ่งเช็คอินเพิ่งจะมีแบตนะฮะแบตหมดเกลี้ยงทั้งสองช่องเลยนี่ใครจะที่คันแล่นเข้ามาจำได้ไหม จะไปดำน้ำก็ยืนติดต่อกันตรงนี้ถ่ายไปพูดไป แต่เราไม่ต้องไปดำน้ำนะเพราะเรามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้เราฮะ เราถ่ายถือมือเปล่าข้างเดียวพูดไป นี่ฮะจำคนนี้ได้ นี่ฮะ นะ ติดต่อดำน้ำชมปะการังได้ snorkeling นี่ฮะ เดินลงตรงนี้ได้เลยทุกคน ว้าวสวยมากเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวเราต้องไปรีบโพสต์เนี่ยมันพระอาทิตย์ตกดินมันจะมืดนะฮะชาวโลกเขาจะได้ชมคลิปหนึ่งไปก่อนนี่ฮะบรรยากาศเลิศมาก Castaway นะฮะสวยงาม นะฮะ นี่ฝั่ง sunrise ย้ำอีกทีหนึ่งพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งด้านนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดฝั่งตะวันตกพระอาทิตย์ sunset ก็จะมีบรรยากาศยังไงเราค่อยไปดูแต่เราเน้นที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนอยู่ที่นี่สามวันสามคืนนะฮะเก็บบรรยากาศฝั่งนี้แต่เราก็ต้องมาหลีเป๊ะให้ถึงไหมไปตรงพัทยาที่ขึ้นเรือตรง Akira speedboat ฮะทุกคนแล้วก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันที่สิบห้าใช่ไหมของวันที่สามของการเดินทางเราก็ต้องกลับจากหลีเป๊ะแห่งนี้ไปที่ปากบาราแล้วก็มุ่งสู่หาดใหญ่อีกสองคืนนะฮะทุกคน นี่ฮะ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เดินทะลุกันอย่างเงี้ยฮะ เลิศนะทุกคน แปลกหูแปลกตา ใช่ไหม อืม นี่ก็ทำเพิ่มฮะ ทำเพิ่ม จะเป็นแนวเพื่อนบ้านฮะทุกคน เป็นแนวเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านของ Castaway Resort ทุกคน ตรงนู้นจะมีโขดหิน เราเดินเลย Castaway จะอยู่แค่ตรงนี้ค่ะทุกคน ชายหาดส่วนตัว นี่ข้อเสียเปรียบของการมาเที่ยวคนเดียวมารีสอร์ทคนเดียวจะต้องเล่นน้ำไม่ได้เล่นน้ำก็เปียกถ่ายไม่ได้เราต้องไม่ลงน้ำค่ะไม่นั้นก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศฝากสวยมากเลยทุกคนดูสิ Castaway แต่ละหลังเนาะ นี่ก็จะมีคอร์สนะฮะคอร์สดำน้ำ นี่ค่ะ Castaway Diver ของเขา นะ อ่าความจำจะหมดแล้วมันเตือนแล้วทุกคนจ๋า นะฮะ เตือนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะตัดไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะจะโพสต์ก่อนทุกคนคืนนี้จะไลฟ์สดให้ TikTok ด้วยนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ Castaway เกาะหลีเป๊ะฮะ ธรณีโลกสตูลฮะทุกคนที่ยูเนสโกยกย่องนะฮะ ไปเปียกทุกคนไปเปียกใสน้ำใสมาก มีเด็กๆเขาจะเล่นน้ำกันทุกคนแต่จริงๆถ้าเกิดพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้น sunset เราน่าจะไปหา sunset แถวนั้นดูไหมเดี๋ยวดูแล้วกันเราต้องโพสต์ก่อนค่ะอย่าเอาแต่ งกนะฮะ ต้องเอาเก็บบรรยากาศฝั่งเราก่อนทุกคนจากจริงๆเดินทะลุถึงกันหมดนะฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ สวยงามมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ